น้องฟลุ๊กเคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหม
ไม่เคยครับว่าผมเนี่ย เป็นข้าราชการทางครอบครัวเลยครับ
ครับ
ข้าราชการครูหมดเลย
อืม
ครับตอนแรกผมเคยศึกษาดู เข้าแรกๆเลย เห็นเขาเลี้ยงเลือดร้อยกัน
ครับ
ผมก็เฮ้ย อยากเลี้ยงเลือดร้อยว่ากโอ้โหดูขายแต่ละทีได้เป็นแสนเป็นแสนเลย
ครับ
ศึกษาไปดูดีๆไม่ได้หมายความว่าเลือดร้อยเนี่ยมันจะขายได้เป็นแสนเป็นแสนทุกตัวนะพี่เลือดร้อยต้องขายได้แพงทุกตัวมันต้องเขาคนที่จะซื้อเขาต้องดูสายพ่อสายแม่สายพันธุ์ดูลักษณะตัว
ครับ
อย่างเรานี่ มันมีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ปริมาณมันก็พอสมควรด้วย
ครับ
ก็เน้นเป็นขายแบบเป็นเนื้อไปเลยครับพี่
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่พินิจสมจิตฟาร์มตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกต่อให้ราคาวัวตกแค่ไหนแนวทางการเลี้ยงวัวแบบนี้ยั่งยืนแน่นอนไปติดตามประสบการณ์จากน้องฟลุ๊กกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อทศวรรษวรรณาครับชื่อเล่นชื่อฟลุ๊กครับ
ครับ
เป็นรุ่นสองของที่นี่ครับพินิจสมจิตฟาร์มครับ
ครับ ที่ตั้งที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ บ้านเต็งสำนักครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ ผมถามก่อนนะว่า น้องฟลุ๊กเคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมเป็นเขยนะครับ
ครับ
ครับครอบครัวผมเนี่ย เป็นข้าราชการทางครอบครัวเลยครับ
ครับ
ข้าราชการครูหมดเลย
อืม
ครับตัวผมเลยก็ไม่ได้คิดจะมาเลี้ยงครับ
ครับ
ก็ทำไอ้จบ เรียนจบการท่องเที่ยวการโรงแรมครับ
อืมครับ
จบมาก็ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมเลยครับ คราวนี้ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ประมาณ3 ปีที่แล้วครับพ่อตาครับ ปกติพ่อตากับแม่ยายเป็นคนเลี้ยงที่เนี่ยครับคราวนี้พ่อตาเสีย
อืม ครับ
แล้วเขามีลูกคนเดียวก็คือแฟนผมลูกสาวอะครับ คราวนี้ ตอนนั้นก็คือคุยกันว่าจะทำต่อไหมถ้าไม่ทำก็คือต้องขายออกหมดเลย
ขายยกเลย
ใช่ แล้วก็ที่มันก็จะว่างครับ คราวนี้มันก็ไม่มี คนเลี้ยงผมก็เลย ตัดสินใจอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยลองลาออกเลยครับก็มาทำ
ครับ
ก็ตอนนั้นโควิดพอดีด้วยพี่
อืม
ธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงแรม มันจะโดนผลกระทบเยอะครับ
ครับ
ไม่มีคนมาพักเงี้ยผมก็เลยคิดไปคิดมามัน ก็เลยมาทำธุรกิจของตัวเองดีกว่าไหนๆก็ มีแล้วก็กลับมาทำดีกว่าครับก็เลยคิดว่ามาทำธุรกิจของตัวเอง
อืม ก็คือกลับมาเลี้ยงวัว
ครับ
ตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ
ใช่ครับประมาณ3
ช่วงโควิด
ปีที่แล้วได้
แล้วมีความวิตกกังวลไหมว่าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยแล้วเราจะเลี้ยงวัวยังไงดีณตอนนั้น
ตอนแรกคืองงนะพี่แต่ผมเอาผม อย่างนี้ดีกว่าพี่ผม จะไม่ผมจะทำก่อนทำเหมือนที่เขาทำอะพี่
ครับ
จะไม่แบบเปลี่ยนเลยนะพี่คือเราเอาตัวเองอะเข้ามาอยู่ ในนี้แล้วทำเหมือนแบบแม่บอกให้ทำอะไรเราก็ทำทำทำแล้วเราก็ดูดูไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเลี้ยงตามวิถีชีวิตที่เคยเป็นมามาก่อน
ใช่ครับแล้วคราวนี้พอเลี้ยงไปเราพอรู้จับจุดอะไรได้บ้างแล้วเราค่อยไปศึกษาเพิ่มเอาครับ
ครับ อืม
ก็ดูอย่าง YouTube อยู่อย่างช่องพี่ดู
ครับ
ช่องคนนู้นคนนี้ว่าแบบ เวลาวัวป่วย ใช้อะไรฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยดูดูเอาครับพี่แล้วก็ถาม
อืม
เพื่อนของพ่อครับเขาเป็นปศุสัตว์เขาเกษียณแล้วก็ถามเขาบ้างว่า
อืม ครับ
อย่างป่วยแบบนี้ฉีดยายังไงผมก็ฉีดเองนะครับตอนแรกให้เขามาสอนฉีด
อืม
หลังๆมาก็ฉีดเอง
ครับ
ทำเอง
เหมือนไฟบังคับเนาะ
ลองทำ ใช่ครับเหมือนแบบ
ให้เราต้องเป็น
ใช่
ครับ
บางทีเราก็ เราดูเอาพี่แบบดูเขาทำยังไงเลี้ยงยังไงแล้วเราก็ลองปรับเอา
ครับ แล้ววันที่มาจดแบรนด์เห็นว่าฟาร์มนี้มีแบรนด์ด้วย
ครับ
จดตอนไหนจดก่อนที่จะมาเลี้ยงหรือเราเข้ามาเลี้ยง
หลังครับ
ก็คือตอนที่ช่วงที่เราเข้ามาเลี้ยงเลย
ตอนที่ผมมาครับตอนแรกคือเขาเลี้ยงธรรมดาเลยพี่เลี้ยง
ครับไม่มีแบรนด์อะไรเลย
ไม่มีครับ
ครับ ทำไมถึงต้องมาจดแบรนด์ คิดว่ายังไงตอนนั้น
คือ อันนี้ส่วนตัวความคิดผมเลยนะพี่
ครับ
ถ้าสินค้าเราเนี่ยอันนี้มองเป็นสินค้าเลยนะพี่
ครับ
ถ้าสินค้าเราเนี่ย มันมีคุณภาพแล้วมันดีจริงๆอ่ะสมมติเราขายไปอ่ะเขาคนที่มาเห็นอ่ะเขาจะเห็นว่าไอ้นี้โลโก้เนี้ยเออวัวที่ไหนฟาร์มที่ไหนบางทีมันโปรโมท ตลาดเราไปได้ไกลมากกว่าเดิมผมที่ผมคิดนะพี่
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งคือ ผมจะไม่จดทุกตัวนะพี่ผมจะจดแค่บางตัว ผมอยากลองพัฒนาดูครับ
อืม
ครับแบบ ใส่พ่อตัวนี้แล้วมันจะออกมายังไงแบบบีดนะครับพี่
ครับ
สนุกกับการเลี้ยงเนี่ยพี่เหมือนแบบเหมือนตอบโจทย์ความสนุกเราอย่างเงี้ยครับ
อืม ลองใส่ตัวนี้พอพันธุ์นี้จะเป็นยังไงกับแม่บ้านเราอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ดูให้ไม่ให้ มันทับสายกันด้วยไงพี่
ครับ
เวลาผสมกันเนี่ยครับพี่
แล้วก็ต้องดูสายพ่อสายแม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
ผม
แล้วแบรนด์ที่นี่แบรนด์อะไรครับ
ก็ แบรนด์ P ตัว P ครับตัว J แล้วก็ตัว T ข้างล่างครับ
อืม PJT นะครับ
ครับ
ชื่อย่อว่า
พินิจสมจิตฟาร์มครับ
พินิจสมจิตฟาร์มนะครับ
ชื่อพ่อชื่อแม่นะครับ
อืม
พ่อตากับแม่ยาย
ครับ พอจดแบรนด์เสร็จปุ๊บ วัวของเราก็ต้องเริ่ม F1 ใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่า F1 F2 คืออะไร
ตอนนั้นตอนแรกเลยไม่รู้แล้วก็มาศึกษากับจากพี่อีกคนหนึ่งครับเขาทำมานานแล้ว
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้เขามีถึง F3 แล้วคุยกับเขา
ครับ
ก็เลย ได้ความรู้ก็เลยมากลับมาลองทำของตัวเองเนี่ยครับ
อืม แต่วัวที่นี่ก็ได้ข่าวว่า มีพ่อเลือดร้อยมาผสมก่อนหน้านั้นแล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ก่อนเริ่มเลยพ่อเขาเป็นปศุสัตว์อาสาด้วยไงครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยพ่อที่เป็นเลือดร้อยเขาจะเอามาจากลำพญากลางครับ
อ๋อครับครับ
เขาจะไปประมูลครับ
ครับ
เพื่อนเขาเป็นปศุสัตว์อยู่ เขา ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาเนี่ย พ่อ พ่อกับแม่บอกว่าประมาณ3ตัวแล้วครับ
ครับ
ที่เป็นเลือดร้อยแต่เป็นของลำพญากลาง
อืม คือพ่อพันธุ์มาทับ
ใช่ครับทับจริงนะครับ
ก็ดูจากโครงสร้างเนาะ
ครับ
โครงสร้างมันหลอกกันไม่ได้นะครับทุกคน นะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่งมาจะมาจดเริ่มไล่ F1 ใหม่
ใช่ครับก็
นะครับ
ซื้อพ่อนี้มาแล้วก็ มา จด ไล่จด F1 ใหม่ครับ
อ๋อ ตอนนี้พัฒนาไปถึงไหน F ไหนแล้ว
ตอนนี้ มี F2 ครับ
ถึง F2 แล้ว
ครับ แล้วก็มีของพี่ที่ผม แบบคุยปรึกษาแกครับ
ครับ
แกก็เลี้ยง แบบใช้พ่อทับเหมือนกันแกเลี้ยงมานานแล้วพัฒนามานานแล้วตอนนี้ถึง
อืม
F3 แล้วแกเอามาฝากทับ F2 กับ F3 มาฝากทับอยู่2 ตัวครับ
อืม
เป็นแบรนด์ของแก
ครับ เลี้ยงวัวยากไหม
ถ้า ผมว่าไม่ยากนะครับถ้ามีที่นะครับแต่ต้องมีที่ผมว่าถึงจะคุ้มอะครับถ้าซื้ออาหารในกินนี่ผมว่าลำบากเลยครับ
ครับ อืม อืม
ต้องมีที่ให้เขาต้องมีหญ้าต้องมีฟางนะครับ
ครับ
ครับแค่นี้แหละครับผมว่ามันก็ไม่ยาก
สำหรับมือใหม่เนาะที่เข้ามาเลี้ยง
ใช่ครับ เพราะผมนี่ไม่มีความรู้อะไรเลยแบบไม่มีเลยครับไม่รู้เลยว่าวัวเป็นยังไงวัว
ครับ
เห็นวัวก็คือวัวไม่รู้เลยว่าวัวนี้พันธุ์อะไรมีพันธุ์นู้นพันธุ์นี้อะไรไม่รู้เรื่องเลยครับพี่
ครับ พอเข้ามาวงการก็รู้เลยว่า ต้องศึกษาเนาะว่ามันมีตั้งหลายพันธุ์
ใช่ครับ
ไม่ใช่คือวัวอย่างเดียว มีทั้งลูกกระทบ
ใช่ครับ
มีทั้ง brahman มีทั้งชาโลเล่เนาะ
ครับ
แตกกันไปอีกนะครับ
ใช่ครับ แล้วอย่างอาหารนะพี่มะเขือเนี่ย ตอนแรกก็ คือไม่รู้ว่าคือมันกินกินใช่ไหมพี่ไม่รู้ว่ามันกินแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอเรามาดูดีๆมาศึกษาดูดี แบบคุยกับน้องที่เป็นปศุสัตว์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วกินมากๆมันก็ไม่ได้ครับ
ครับ
เห็นน้องเขาบอกว่ามัน เหมือนมันมีกากใยต่ำเวลาถ้ากินแต่มะเขือเลยเยอะๆเยอะๆเลยมีสิทธิ์ท้องอืด
อื
ตายได้ครับ
ม
อย่างน้อย กินมะเขือต้องมีฟางมีหญ้าให้เล็ม
ครับ
ไม่งั้น <laughs> ตายแน่
ท้องอืดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มแรกเลยที่เลี้ยงด้วยมะเขือ
ครับ
ทำไมถึงเอามะเขือมาเลี้ยง
มีโรงงานส่งออกครับพี่ส่งออกมะเขือ
ครับ
ถ้าไปอันนี้ส่งออกไปญี่ปุ่นนะพี่ถ้าสมมติไซส์มันไม่ได้เขาจะทิ้งเลยครับแบบ
อืม ครับเขาคัดเนาะ
ไซส์ใช่ครับคัดทิ้งแบบหั่นแล้วก็ทิ้งเลยเราก็ไปขน มาให้วัวนะครับ
ตันเท่าไหร่เขาขาย
ไม่อะไรขายครับ
ให้ฟรี
ใช่ครับคือเราเอาบัตร เกษตรกรนะครับไปยื่นให้เขาเหมือนเป็น
ครับ
CSR โรงงานเนี่ยพี่ แบบช่วยเหลือชุมชนเนี่ยครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็เหมือนกำจัดวัชพืชให้เขาออกจากโรงงาน
ใช่ครับเป็นเหมือน CSR ครับเขาก็มาถ่ายรูปวัวถ่ายรูปอะไร
ครับ
ไปแบบที่โรงงานเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ เราก็ไปขนตรงนี้มา
ใช่ครับ
ก็ถือว่าฟรีเสียแต่ค่าน้ำมันค่ารถไปเอา
ใช่ครับ
อืม
นานแล้วครับพี่
ก็เป็นอาหารที่ถือว่าเป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งเนาะเป็นอาหารเสริมอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่นอกจากหญ้าแล้วนอกจากฟางแล้วก็ที่นี่ก็เลี้ยงด้วยมะเขือด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ที่นี่ปลูกหญ้าไหมครับที่นี่
จริงๆปลูกนะพี่ มันมีเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแปลงแพงโกล่าหมดเลยครับ
ครับ
แต่ก่อนตอนพ่อ กับแม่ทำ ตอนพ่อยังอยู่เขาจะสูบน้ำใส่แล้วก็มีรถชอบตัดนะครับ ตัด
อืม
คราวนี้พอผมมาทำ ต้องบอกก่อนแต่ก่อนนะเยอะกว่านี้นะครับพี่
หญ้าเยอะ
วัวครับ
อ๋อวัวเยอะ
100 กว่าครับ
ครับ
มะเขือเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ
อ่า
ต้องมีแปลงหญ้าเนี่ยเขาทำแปลงหญ้าไว้มี ประมาณสัก6 ไร่ได้พี่เป็นแพงโกล่าหมดเลยครับ
ครับ อืม
คราวนี้พอช่วงผมมาทำมันเยอะเกินครับพี่แล้วตอนนั้นแกป่วยด้วยเขาก็เลยขายออกไป
ขายบางส่วน
จนเหลือ ใช่ครับจนเหลือประมาณสัก30แม่ได้แต่ก่อนเยอะมากพี่
ครับ
เยอะจริงๆต้องตัดหญ้าให้ด้วยไม่งั้นไม่พอครับ
อืม
ครับ
แล้วมะเขือนี่เข้ามาตอนไหนครับ ตอนที่เราเข้ามาเลี้ยงหรือยังไง
โอ้
ก่อนหน้านั้นอีก
จะ20 ปีแล้วมั้งครับ
มะเขือนี่นะ
ครับ
โอ้แสดงว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งเอามาเลี้ยงเนาะ
ไม่ครับแต่ก่อนหน้านั้นเป็น ไร่ทุ่งครับปล่อย เดินเลี้ยงตามทุ่งครับแม่กับพ่อ
ครับ แล้วอย่างน้องฟลุกปัญหาที่มือใหม่เข้ามาเจอเลยเนี่ย เจอเรื่องอะไรแรกๆเลย
ของผม แม่เขา มีประสบการณ์เลี้ยงอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยเจออะไร แต่เท่าที่มีคนมาปรึกษานะครับ ส่วนใหญ่เลยคือ เรื่องผสมครับพี่
ผสมติดยาก
ใช่ครับ
ผสมตัวเหรอครับหรือผสมหลอด
ไม่ครับผสมเทียมครับ
อืม
แต่ของผมมันใช้พ่อคุมมันไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
เรื่องการผสมติดอยู่แล้ว
ที่นี่มีการผสมเทียมไหมครับ
แต่ก่อนมีครับ
อืม
แต่ก่อนเลยแยกแต่ก่อนเลยนะพี่ แม่กับพ่อเนี่ยแยกสามคอก
อ๋อ
คอกนี้จะเป็นคอกที่ใช้พ่อ คอกตรงบ้านข้างหลังบ้านแล้วก็คอกบ้านลุงอ่ะจะเป็นผสมเทียม
อื
แล้วพ่อผสมเองเพราะเขาเป็นปศุสัตว์
ม ครับครับ
ครับ แล้วก็จะเนี่ยพี่ลองดูมันจะมีวัวที่เป็น ชาโลเล่ด้วย
อืมครับ
ในเนี้ย
อืม
เพราะตอนนั้นเขาแยกเลยแยกสายพันธุ์เลยตรงนี้เป็นลูกผสม brahman ตรงนู้นเป็นลูกผสมชาโลเล่แล้วก็ใช้ผสม
ชาโลเล่
เทียมเอา อีกคอกหนึ่งก็จะเป็น
อืม
brahman ด้วยเล่ด้วยใช้ผสมเทียมเอาแล้ว มันจะคนละสายกับ แม่ที่อยู่ในนี้ครับ
ครับ
คือเขาตอนนั้นเขาไม่ซื้อพ่อเลยครับ ใช้พ่อนั้นเลย
อ่า อืมอืม
แบบ แยกพอผสมตัวนี้ปุ๊บเอาพ่อนั้นมาคุมนี่อย่างเงี้ยครับ
อืมผัดกัน
ใช่ครับพอมา
อาจจะอยู่ฝูงนี้สัก2 ปีย้ายไปฝูงนู้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะคนละสายกัน
ครับ
ครับ จนมารอบหลังเขาไม่ไหว <laughs> ก็เลยต้องรวมเอามารวมกัน
อืม ก็จะมีทั้งชาโลเล่ด้วย brahman ด้วยนะปัจจุบันนี้
ใช่ครับมี เหลือเล่อยู่
เท่าที่เห็น
3-4ตัวได้อยู่
ครับ โรคภัยก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีพี่แทบไม่มีเลยครับ อย่างโรคที่เขาเป็นกันก็ไม่มีนะพี่
อืม
อย่าง lumpy skin อะถามว่ามีไหมมีนะพี่ตอนที่มันระบาดหนักๆเลย เป็นอยู่ประมาณ3ตัวแล้วเป็นแค่เหมือนตุ่มเล็กๆอะพี่ พอผมก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะพี่มันก็ใช้ชีวิตปกติเลยแล้วมันก็หายเองนะพี่
อืม
ครับ อย่างช่วงไข้ขาก็นับตัวได้เลยพี่ผมเป็นฉีดเองนะพี่ประมาณสัก2ตัว
อืม
ปีหนึ่ง2-3ตัวแค่นี้พี่ไข้ขาแข็งครับ แล้วผมก็ฉีดยาเองก็หาย
แล้ววิธีการเลี้ยงในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้าง
เช้าเลยก็ไปขนมะเขือแล้วก็มาเท
ครับ
แล้วก็เอาฟางลง ครับ ก็
มะเขือนี่ต้องไปขนทุกเช้าเลยครับหรือไง
ครับเช้ากับเย็นครับเขาทำ2กะ
อ๋อ
ครับ แล้วก็เอาฟางเสริมให้
ครับ
แล้วก็ปล่อยในแปลง แค่นี้ครับ
แค่นี้
ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ
แล้วหญ้าล่ะครับ
หญ้า
หญ้าได้ให้ไหมหรือไปช็อปมา
นี่ หน้านี้มันปกติผมจะปล่อยเข้าไปเลยพี่จะดูดน้ำแล้วก็
ทำแปลงหญ้า
กั้นเลยครับพี่ใช่ครับจะทำแปลงหญ้าแบบข้างหลังเนี้ยหมดเลยไม่ให้ลงละ
อืม ครับ
ปกติแต่ก่อนจะปล่อยลงแปลงเลยครับ แต่คราวนี้ เดี๋ยวตั้งแต่ปีนี้ไปเดี๋ยวผมทำ submerse บ่อบาดาลปุ๊บ ทำแผงโซลาร์เซลล์ปุ๊บผมจะ กั้นเลยครับไม่ให้ไป
ก็ต้องวางแผนแน่นอนคนเนาะเผื่อ
ใช่ครับ
ลงมะเขือเขาหยุดหรือมีปัญหาไม่ให้เราหรือว่า
ครับ
ปล่อยขายอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับเราก็จะได้มีแผนสำรอง
ครับ
ในการเลี้ยงวัวก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเราต้องมีแผนสำรองอยู่แล้วล่ะในการเลี้ยง
ใช่ครับ
หลายๆคนก็จะพึ่งแหล่งเดียวแหล่งอาหารแหล่งเดียวเนาะ
ใช่ครับพี่
พอมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดปัญหาทำไม่ทันนะครับ
ใช่ครับ ก็ต้องขายวัวออก <laughs> ไม่งั้นแย่แน่ครับพี่
อ่า ครับผมฝากถึงคนมือใหม่หน่อย เผื่อเขาอยากจะมาเลี้ยงวัว
จริง
ควรจะเตรียมตัวยังไงดี
จริงๆอันนี้ความคิดส่วนตัวผมเลยนะพี่คืออยากให้มีที่ครับพี่
ครับ
เพราะว่ามันจะสบายเราด้วยครับพี่
ครับ
ถ้าไม่มีที่นี่ลำบากเลยครับพี่ เลี้ยงไปเลี้ยงตามที่คนอื่นเราก็ไม่รู้ว่าเขา ให้เลี้ยงไหมหรือเวลาเขาทำข้าวเงี้ยเขาฉีดยาอะไรไหมอะไรไหมวัวไปกินจะเป็นยังไงเงี้ยพี่
ครับ
อยากให้มีที่เลยครับพี่ลำดับแรกเลย
ครับ
เพราะว่า มันจะได้ไม่ลำบากเราด้วยครับพี่ถ้าไม่มีที่นี่ลำบาก <laughs> ผมว่า
หลักๆการเลี้ยงสัตว์ต้องมีที่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับพี่
นะครับ ถ้าไม่มีที่อนาคตลำบากแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
เผื่อวันนี้เขาอาจจะให้ไล่ลงทุ่งนาเขาได้
ใช่ครับ
แต่วันข้างหน้าไม่รู้ว่าเขายังจะใจดีเหมือนเดิมไหมเนาะ
ใช่ครับพี่
เพราะคนเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ถ้าเรามีที่ของตัวเองก็จะง่ายขึ้น
มีของ ครับ ครับ
ไม่ลำบาก
เดี๋ยวนี้มัน ปลูกหญ้าไอ้หญ้าแต่ละสายพันธุ์มันมีคุณภาพของโปรตีนมันสูงอะพี่ไม่ต้อง แบบให้นิดเดียวบางทีก็แบบวัวมันอิ่มเร็วกว่าหญ้าแบบพื้นธรรมดาแล้วพี่ผมว่า
อืมครับ
ถ้าลองไปศึกษาดูดีๆอะครับ
การเลือกสายพันธุ์เข้ามามีส่วนไหม
เออ มีครับ
ครับ
เลือกสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการดีกว่าครับพี่ อย่างตรงนั้น คือผมเนี่ย หลักๆเลยนะพี่ ตอนแรกผมเคยศึกษาดู เข้าแรกๆเลย เห็นเขาเลี้ยงเลือดร้อยกัน
ครับ
ผมก็เฮ้ย อยากเลี้ยงเลือดร้อยว่ะโอ้โหดูขายแต่ละทีได้เป็นแสนเป็นแสนเลย
ครับ
ทำไมแม่ต้องมาทนเลี้ยงอันนี้อยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าจะขายตอนแรกคิดไปคิดมาพอเราไปแบบศึกษาไปดูดีๆไม่ได้หมายความว่าเลือดร้อยเนี่ยมันจะขายได้เป็นแสนเป็นแสนทุกตัวนะพี่
อ่า ครับ
มันคือ วัวเลือดร้อยที่ในความคิดผมมันคือวัวสวยงามครับพี่
อืม
มันคือวัวสายพันธุ์วัวสวยงาม ไม่ได้หมายความว่าเลือดร้อยต้องขายได้แพงทุกตัวมันต้องเขาคนที่จะซื้อเขาต้องดูสายพ่อสายแม่สายพันธุ์ดูลักษณะตัว
ครับ
ดู อะไรหลายๆอย่างอ่ะ กว่าที่เขาจะซื้อวัว
ครับ
ไอ้ที่เป็นพันธุกรรมแท้หรือเลือดร้อยเนี่ย
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยคิด อย่างเรานี่ มันมีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ปริมาณมันก็พอสมควรด้วย
ครับ
ก็เน้นเป็นขายแบบเป็นเนื้อไปเลยครับพี่
เน้นเนื้อไว้ก่อน
ใช่ครับเน้นเป็นตัวผู้สัก ขวบกว่าๆนี่ก็มีพ่อค้ามาซื้อขายกันแล้วครับ
อืม ก็ดูที่ตลาดเป็นหลัก
ใช่ครับดูผมว่าอย่างเงี้ยมันยั่งยืนดีอะพี่มันแบบว่า
เนาะ ครับ
มันยาวอะพี่ ถึงเราจะแบบ วัวจะราคาตกสักแค่ไหนแต่ มันไปมันจะขายได้ของมันไปเรื่อยๆครับ
ไปราคาเนื้อก็จะไปง่ายกว่า
ใช่ครับ
นะครับ
หลักๆเลย
ก็นี่สำหรับมือใหม่เนาะถ้าให้คิดเป็นราคาเนื้อก่อนแล้วกัน
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับ ส่วนจะใครจะพัฒนายังไงก็ อยู่ที่กำลังทรัพย์เนาะตอนนั้นอยู่ที่กำลังทรัพย์แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ พัฒนาที่ผมพัฒนานี่ไม่ใช่อะไรผมสนุกครับพี่เราเหมือนแบบเลี้ยงไปวันๆบางทีมันไม่มี passion ในการเลี้ยงอะพี่
ครับ
แต่ถ้าเราพัฒนาอย่างน้อยพ่อตัวนี้มาผสมกับพ่อตัวนี้แล้วลูกออกมาถ้ามันสวยเราก็เออ
เหมือนจินตนาการเราคิดว่า
เออ มันจินตนาการใช่ครับมัน
ถ้าออกผสมตัวนี้แล้วมันน่าจะเป็นแบบนี้พอมันออกมามันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหม
ใช่พี่
เป็นการจินตนาการแบบหนึ่งนะครับ
ใช่มันเหมือนเราสนุกกับการเลี้ยงไปด้วยอย่างเงี้ยพี่
อืมครับ
ครับ <laughs> ในความคิดผมนะพี่
ที่วัวแม่พันธุ์ของเราเนี่ย ขาดเป็นจุดด้อยอะไรนะครับสมมุติว่าหลังยังไม่ตรง
ครับ
ตัวยังไม่ยาวตูดยังไม่กลมอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราก็จะพยายามสอดแสวงหาพันธุกรรมที่มาเติมเต็มในพันธุกรรมที่เรามีเนาะ
ครับ
ตอนนี้เป็นคือการจินตนาการเพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์ในคอกในฟาร์มของเรา
ครับ
อย่างนั้นนะครับ ในคอกในฟาร์มนี้มีเปิดแบ่งขายไหม
ก็มีเรื่อยๆอยู่ครับพี่
ส่วนใหญ่เป็นขายประเภทไหนครับที่นี่
ก็ส่วนใหญ่เลยตัวผู้จะขายเนื้อครับพี่พ่อค้าเขาจะมา
ตัวผู้ขายเนื้อและมีจำหน่ายแม่พันธุ์หรือว่าสาวๆตะกอรุ่นสาวไหมที่นี่
ใช่ครับ มีครับ
มีเนาะ
ก็แล้วแต่ต้องลองเข้ามาดูอะพี่
ครับเอาพาไปดูหน่อยว่ามีขายรุ่นไหนบ้างนะครับ
ครับ
เพื่อ คนที่อยู่ละแวกนี้แถวพิจิตรแถวสุโขทัยนะครับแถวละแวกนี้เขาอยากจะได้วัวไปเลี้ยง เผื่อยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อฟาร์มไหนเนาะ
รอรุ่นนี้โตครับพี่
รุ่นเด็กนี่เหรอ
ครับต้องรอยานมก่อนครับ
สัก รุ่นนี้กันตัวนี้3 เดือนได้ไหม
ได้ครับพี่ประมาณ3-4 เดือน
แล้วจะปล่อยช่วงเดือนไหนครับกี่เดือน
สัก ผมใจผมคิดนะพี่ผมเคยเห็นเขาหย่านมประมาณ5 เดือนเขาหย่าแล้วอะ ผมว่ามันไม่ค่อยนั่นนะพี่
จะปล่อยช่วงไหน 8 เดือน10
ไม่ค่อยดี
เดือน
ใช่ครับผมจะปล่อยประมาณสัก8 เดือน
8 เดือน
9 เดือนครับ
นะครับตัวนี้ก็ประมาณ3 เดือนอีกประมาณสัก 4-5 เดือนเนาะ
ครับพี่
รุ่นนี้ปล่อยแน่นอน
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับพี่ก็
นะครับเด็กเยอะเนาะ
เยอะครับพี่ ปีที่ผ่านมาได้เยอะหน่อยครับพี่
อืมครับ แล้วมีตัวที่จะปล่อยให้ชมไหม มีรุ่นไหนที่ปล่อยได้
มีตัวนี้ก็ปล่อยได้ครับพี่เนี่ย
ตัวเมียนี่นะ
ตัวนี้ใช่ครับ
ตัวนี้กี่เดือนนี่ครับ
จะจะเข้าขวบนะครับพี่
จะขวบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบราห์มันเนาะ
ครับพี่แม่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
นี่ครับพี่
คิดในใจว่าราคาเท่าไหร่ ตั้งไว้
สัก
เอาคิดในใจก่อนเนาะ
30 ครับพี่ ต่อรองได้ <laughs> สัก30ครับพี่
<laughs> เท่าไหร่นะ 30นะครับโอ้แต่ว่าวัวสูงเนาะ
ครับ ครับพี่
โครงสร้างไปแล้วนะทุกคน เอาไปดูใกล้ๆหน่อย
แม่เขาตัวนู้นนะครับพี่ แม่ตัวข้าง
แม่ก็อยู่ในคอกในฟาร์มนี่แหละ
ครับ
นะครับ
แต่ตัวนี้ไป ตัวนี้เขาจองเอ้ยไม่ใช่
นี่
มันจะมีตัวที่เป็นเทาโบน
นะครับ แล้วพ่อเนี่ยเป็นพ่อคุมฝูงเราเหรอครับ
ไม่ครับเป็นฟาร์มพี่เล็กสุรชัยครับ
อ๋อครับ
PRD ครับ
มีตัว แดงๆให้ชมไหมครับที่นี่
มี F2 อยู่ตัวหนึ่ง
F2 พาไปชมหน่อย ก็เปิดทุกรุ่นเนาะมาดูกันที่คอกที่ฟาร์มแล้วกัน
ครับ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ โอ้ยตัวนี้แดงจัดเลยเนาะ
ครับ นะครับมี
พ่อเขาปะคะเนี่ย
ครับ
<laughs> เหมือนพ่อเลยนะ
ส่งจดไปแล้วรอ
รอใบ
ส่งจากสมาคมกลับมาครับ
ครับ ส่งจดไปแล้วนะครับทุกคนรอใบ
สมาคมผู้บำรุงนะครับ
F2 นะครับ นี่นะครับอายุเขาปีได้ไหม
ได้ครับพี่ปีไอ้13
ประมาณ
เดือนแล้วครับพี่
13 เดือนนะครับพ่อเขาเป็นพ่อไหนครับตัวนี้พ่อคุมฝูงเลย
ครับ พ่อใช่ครับ
ตัวแดงนั้นเลยนะครับ
ครับ
ก็แม่เขาล่ะครับตัวนี้
ตัวนี้แม่เบอร์03
แม่ก็อยู่ในคอกในฟาร์มนี่แหละนะครับ
ใช่ครับเบอร์03
จิ๋มดำนะครับตัวนี้น้องฟุก ตั้งราคาไว้ในใจเท่าไหร่
ไว้เปิดไว้35พี่
35เอง
ครับ
โอ้ F2 แล้ว
ใช่พี่
F2 35ทุกคน พามาดู F2 35,000นะครับ นี่แม่เขาเป็นแม่ขาวใช่ไหม
ใช่ครับขาวแบบไม่โบ๊ทเลยครับพี่
แต่เขาจะติดพ่อมาเนาะสีนะ
ใช่ครับ
ครับ
เบอร์03
ช่องทางติดต่อได้ที่ไหนครับ
ใน Facebook ก็ได้ครับพี่ชื่อทศวรรษวรรณาครับภาษาไทยเลยครับ
ครับ ครับ แล้วก็ ที่อยู่ครับที่นี่
เบอร์ ที่อยู่บ้านเป็น241ครับหมู่6ครับตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ
ครับ ครับมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีครับ099ครับ885ครับ3027ครับ
ครับถ้าใครสนใจวัวนะครับหรือว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มที่นี่ก็อยู่ทุกวันเนาะ
ทุกวันครับพี่
อยู่ทุกวันนะครับ มาดูวัวตัวจริงๆเลยครับพ่อแม่เขาอยู่นี่แหละนะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจวัวของน้องฟุกก็ติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฟุกนะครับที่มาแนะนำกับมือใหม่เนาะเป็นมือใหม่แล้วกันนะครับที่มาเลี้ยงวัวไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนด้วย
ไม่มีครับพี่
นะครับแล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงได้ยังไงครับลองมาถามดูนะครับที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องฟุกมากนะครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ